แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะพี่พิงน้องหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะกลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะกลับมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ สิบสาม นะคะมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งตรงกับวันเสาร์สีม่วงนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะคะแล้วก็วันนี้เป็นวันสำคัญนะคะพี่น้องค่ะเนาะอ่าไม่บอกแล้วเดี๋ยวกลัวจะพลาดนะคะแต่ว่าพี่น้องบางท่านอาจจะทราบแล้วนะคะก็คือเป็นวันอ่าเป็นวันขอเงินจากพระจันทร์นั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> หรือวันอมาวสีนะคะหรือวันจันทร์ดับก็แล้วแต่ว่าจะเรียกกันนะคะพี่น้องค่ะเนาะแล้วก็ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นเนี่ยเขาบอกว่า นะเดือนหนึ่งมีวันขอเงินจากพระจันทร์เนี่ยนะคะเดือนหนึ่งมีหนึ่งครั้งนะคะอันนี้ใครที่สนใจในเรื่องนี้นะคะก็ไม่ว่ากันนะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพี่น้องจ๋านะแต่สำหรับในเดือนนี้เดือนมีนาคมก็ตรงกับวันที่ สิบสาม นะคะมีนาคมนะคะแรมนะคะแรมสิบห้าค่ำเดือนสี่นะคะปีชวดนั่นเองค่ะและก็เวลา สิบเจ็ดจุดสองหนึ่ง น.เป็นต้นไปนะคะพี่น้องคะเราถึงจะขอเงินจากพระจันทร์ได้ว่าอย่างนั้นนะคะนะอ่ะ พี่น้องคะ เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสัมมาอาชีพแล้วก็นะปัญหาอุปสรรคมีมาตลอดเนี่ยลองขอเงินจากพระจันทร์ดูนะคะพี่น้องคะนะเผื่อว่าท่านจะมีความเมตตาว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องรู้ไว้ใช่ว่าไม่ได้ว่านะคะอันนี้ก็อยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาของแต่ละบุคคลแต่ไม่เกิดไม่ได้ทำให้ใครเสียหายก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะพี่น้องคะอ่ะใช่ค่ะเอาตอบเองจริงๆด้วยนะคะอ่ะป้าหมอว่าจะขอสักหน่อยหนึ่งอย่าลืมนะคะพี่น้องค่ะเนาะพรุ่งนี้นะวันดีนะคะจัดไปค่ะพี่น้องค่ะ คราวนี้เรามาดูนะคะมาทำนายดวงรายวันกันดีกว่านะคะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะคะพี่น้องค่ะนะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ทำนายโดยรวมบอกว่า อ่า บอกว่าพี่น้องวันอาทิตย์นะทำงานหนักๆนะ เริ่ม งานหนักนะแต่ดีนะคะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนเนี่ยวันพรุ่งนี้ก็เดินทางออกนอกพื้นที่ละนะไปทำกิจทำการเจรจาต่อรองเรื่องอะไรสำเร็จหมดเลยนะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะนี่อย่างนี้นะเดอะสตาร์ไปถึงดวงดาวแน่พี่น้องวันอาทิตย์ดวงเริ่มเปิดจริงๆนะคะดวงเริ่มเปิดจริงๆอะนะคะเปิดมาตั้งแต่ป้าหมอคิดว่าน่าจะเดือนอมีนาคมนี้แหละนะปลายเดือน เอ่อปลายเดือนกุมภานะแล้วก็จนมาถึงเดือนมีนานี่คิดว่าน่าจะเปิดยาวละสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะแต่ว่าดวงเริ่มดีงานก็เยอะนะคะพี่น้องค่ะน่าไม่เป็นไรดีกว่าที่เราว่างงานนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะอ่าโอเคและไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรน่ามีเม็ดเงินเข้ามาค่ะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะพี่น้องวันอาทิตย์เริ่มที่จะคิดการในลักษณะที่จะหาเม็ดเงินเข้ามาบ้างแล้วอืมนะ สมมติว่าในวันพรุ่งนี้หาลูกค้านะคะออกนอกพื้นที่ไปก็จะได้เม็ดเงินเข้ามาแน่นอนค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไรค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะ มีเลขเจ็ดมีเลขสามมีเลขหนึ่งมีเลข เจ็ดนะคะมีเลขเจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ดค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์ทำนายโดยรวมบอกว่านะ โอเคนะคะมีความรู้สึกว่าพี่น้องวันจันทร์นั้นเริ่มที่จะมีกิจการนะมีกิจกรรมนะคะทำกับครอบครัวเพิ่มมากขึ้นนี่อย่างนี้นะคะ ก็มีความคิดว่าเออเราจะหาอะไรทำกันดีในส่วนของครอบครัวนะคะอ่าบางท่านก็อาจจะมีบริวารมีลูกมีหลานนี่ว่างงานกลับมาก็อาจจะมาคุยมาเจรจากันสิว่าจะทำอะไรกันต่อไปนี้นะดีกว่าที่เราจะต้องรอคำตอบจากงานที่เป็นลูกจ้างเขานะก็มีการนะคิดโครงการอะไรเนี่ยนะเพื่อที่จะทำกันร่วมกันทำนะคะสามัคคีกันทำนี่อย่างนี้แล้วก็งานในลักษณะของการที่ว่าอาอาจจะหาลูกค้าออกนอกพื้นที่ไปพักผ่อนด้วยในตัวนี่คือพี่น้องวันจันทร์จะเป็นแบบนี้นะคะในอย่างนี้นี่ก็คือทำนายไปในลักษณะของการที่ว่าคิดหาโปรเจกต์งานงานเสริมรายได้เสริมหาเงินร่วมกันกับครอบครัว ถือว่าโอเคมากมายนะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะอ่า และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะไพ่ยิปซีทักพิเศษว่าแน่ Wheel of Fortune นะคะต่อไปนี้นั้นเนี่ยพี่น้องวันจันทร์นะคะอะไรก็แล้วแต่ที่คาดการเอาไว้นั้นเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จนะนะเหนื่อยมากมายก่อนหน้านี้และก็พลิกปาฏิหาริย์จะเกิดนะคะในทุกเรื่องด้วยไพ่ Wheel of Fortune นะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะอ่ะโอเคมาดูเลขนำโชคค่ะหนึ่งศูนย์แล้วก็เจ็ดนะคะศูนย์นะหนึ่งศูนย์แล้วก็เจ็ดศูนย์นะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวัน อังคารบ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารทำนายโดยรวมบอกว่านะคะอืม บอกว่าก่อนหน้านี้รู้สึกว่าจะได้คำตอบในหลายๆเรื่องเนาะได้ร่วมฉลองความสำเร็จนะคะพี่น้องค่ะนะสำหรับสามถ้วยแล้วก็ อัศวินนักรบแล้วก็ชัตริกนั่นหมายความว่าในวันพรุ่งนี้อาจจะเดินทางทำกิจทำการพี่น้องคะถ้าสมมุติว่าเดินทาง ทำงานหรือไปติดต่อเจรจาแล้วมันมีการในลักษณะว่ามีข้อบทกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมีการทำพันธสัญญาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะพี่น้องคะนะ พี่น้องวันอังคารก็เจรจาแล้วก็ดูข้อบทกฎหมายให้ดีนะคะพี่น้องนะเราจะเสียเปรียบได้นะถ้าเป็นแบบนี้นะคะนี่ก็คือเรื่องเดียวที่ทักนะคะพี่น้องวันอังคารค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะ สำหรับไพ่ยิปซีทักพิเศษว่า หกเหรียญนะหกเหรียญเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเครดิตในเรื่องการเงินเงินกู้นี่อย่างนี้นะในไพ่ใบนี้อย่างที่บอกนะคะไม่เป็นหนี้เพื่อนเพื่อนก็เป็นหนี้เรานะคะพี่น้องวันอังคารเนาะเมื่อตะกี้ขึ้นชัดติกนะเกี่ยวกับกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะในวันพรุ่งนี้ถ้าพี่น้อง นะขอเครดิตเอาไว้นะคะพี่น้องวัน วันเอ่ออังคารก็จะผ่านนะคะพี่น้องแต่ว่าอ่านข้อบทกฎหมายให้ดีนะคะพี่น้องค่ะนะหรือใครที่มีลูกหนี้ ใครที่เป็นเจ้าหนี้อยู่นะคะ ก็รู้สึกว่าจะมี ลูกเอ่อลูกหนี้เนี่ยจะชำระหนี้เรามาบ้างนะคะพี่น้องค่ะนะอาจจะยังไม่หมดนะแต่ก็ทยอยทยอยนะคะพี่น้องนะยังไงแล้วเนี่ยก็ต้องเห็นใจกันประนีประนอมกันระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้นะนะทั้งสองฝ่ายนั่นเลยค่ะพี่น้องวันอังคารอ่ามาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขสามมีเลขเจ็ดมีเลข หนึ่งแล้วก็มีเลขเจ็ดนะคะ ขอโทษนะมีเลขสามมีเลขเจ็ดมีเลขหนึ่งมีเลขหกมีเลขสามมีเลขเจ็ดมีเลขหนึ่งมีเลขหกค่ะพี่น้องวัน อังคารค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวัน พุธ กลางวันบ้างนะคะสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องค่ะนะ พุธกลางวันนั้นทำนายโดยรวมบอกว่าน่ะพุธกลางวันนี้ก่อนหน้านี้ก็จากบ้านจากช่องนะคะ หันหลังให้กับอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นโดยที่ในบางครั้งก็อาจจะเป็นห่วงนะคะกังวลหรือไม่อยากจากนี่อย่างนี้ป้าหมอคิดว่าน่าจะไปทำงานนะเนี่ยนะเรื่องการงานละค่ะพี่น้องนะไม่ทำนายมากนะพี่น้องวันพุธกลางวันได้งานนะนะได้งานแล้วก็ออกอาจจะไม่ได้อยู่บ้านนะคะไม่ได้อยู่กับบุตรหลานไม่ได้อยู่คนรักก็ต้องทำงานนะแล้วก็ทำงานหนักทำงานลุยๆแต่การงานมีความมั่นคงขึ้นนะคะพี่น้องค่ะนะใครที่ วันพุธ กลางวันไปได้เลยนะคะไม่ต้องกังวลเนาะแล้วก็งานก็รู้สึกว่าจะมีความมั่นคงขึ้นนะทราบพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะอ่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะ ทักพิเศษว่า สองไม้เท้านะเรื่องงานจริงๆด้วยค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันที่ว่างงานอยู่ได้งานแน่นะคะเล็กงานก็ดีด้วยนะคะเป็นไปตามที่เราต้องการนะคะพี่น้องค่ะนะฉะนั้นลุยๆส่วนใครที่มีงานทำอยู่ก็จะขายของดีขึ้นดีขึ้นนะคะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะพี่น้องวันพุธค่ะ วันพุธกลางวันค่ะเนาะขอให้พี่น้องวันพุธอดทนทำงานลุยๆไปเลยค่ะพี่น้องมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขแปด แปดแล้วก็หนึ่งศูนย์เนาะแปด แปดแล้วก็หนึ่งศูนย์นะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างนะคะสำหรับพุธกลางคืนทำนายโดยรวมบอกว่าเอ นะคะยังคงรับภาระงานมีโปรเจกต์งานในหัวพยายามที่จะทำงานนะคะให้เกิดประสิทธิประสิทธิภาพและประสิทธิผลนี่ก็คือราชาไม้เท้านะคะถือว่าการงานยังยอดเยี่ยมอยู่นะคะพี่น้องคะในวันพรุ่งนี้มีการเดินทางอย่างไม่มีแปลนไม่ทราบไปไหนแต่คิดว่าน่าจะไปทำงานนะคะพี่น้องคะนะระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางการใช้รถใช้ถนนนะคะพี่น้องนะแล้วก็อย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วไม่ว่าเรื่องอะไรในวันพรุ่งนี้นะคะถ้าจะตัดสินใจอะไรนั้นก็บอกว่าในวันพรุ่งนี้เราต้องใช้ข้อมูลเป็นหลักนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะเราอย่าใช้อารมณ์ว่าอย่างนั้นเรื่องเดียวค่ะที่ทักนะค่ะและมาดูว่า ไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะ ดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษว่านะคะแน่สตริง สำหรับสตริงนั้นเนี่ยพี่น้องวันพุธกลางคืนนั้นรู้สึกว่ายังคงที่จะควบคุมนะคะ สถานการณ์ต่างๆได้ดีอยู่นะคะแต่ว่าเหนื่อยหนักนะคะพี่น้องค่ะนะเอาไหวเอาอยู่เอารอดหมดทุกเรื่องละค่ะโอเคมาดูเลขนำโชคกันหนึ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งแปดนะคะหนึ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งแปดนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีบอกว่านี่นะคะบอกว่าอะไรบอกว่า ดีนะคะเริ่มดีขึ้นนี่เป็นแม่ทัพนะทำงานเหนื่อยนะคะในวันพรุ่งนี้ก็คิดว่าน่าจะได้ผ่อนคลายบ้างแต่คิดว่าน่าจะอยู่บ้านอยู่ช่องนะในวันพรุ่งนี้นะดูแลบริวารนะคะคนในครอบครัวแต่ว่าพี่น้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์หน่อยนะคะในวันพรุ่งนี้อาจจะมีปากมีเสียงหรือมีเรื่องผิดใจกับ นะอ่าบริวารซึ่งอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเรานะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีเนี่ยมีความรู้สึกว่าเป็นแบบนี้นะแล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้ถ้าสมมุติเราทะเลาะกับพ่อแม่อย่างเงี้ย <laughs> นะคะอันนี้เราก็ต้องสยบ <laughs> สงบสยบความเคลื่อนไหวไว้ค่ะพี่น้องค่ะถึงเราจะทะเลาะเราก็ไม่ชนะนะคะอันนี้ขอบอกนะแพ้นะคะพี่น้องค่ะนะ <laughs> เอาดีๆนะคะพี่น้องแพ้นะเออฉะนั้นแล้วในวันพรุ่งนี้เรื่องอารมณ์อย่างเดียวค่ะพี่น้องค่ะและมาดูว่า ไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวัน นะคะพฤหัสเรื่องอะไรนะคะอ่า อ่าทักดีมากเนาะหวังเงินได้เงินนะในวันพรุ่งนี้เป็นราชินีอ่าเป็นพระราชินีเป็นเศรษฐีนี <laughs> ความหมายว่าพี่น้องวันพฤหัสบดีนะรอเงินอยู่ขอความช่วยเหลือเรื่องเงินนะในวันพรุ่งนี้ก็จะมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินนะคะแล้วก็มีเงินสดเข้ามานะคะพี่น้องค่ะเรื่องการเงินสุดยอดมากเลยนะคะพี่น้องโอเคไหมค่ะมาดูเลขนำโชคกันหนึ่งสามแล้วก็หนึ่งเก้าเนาะหนึ่งสามแล้วก็หนึ่งเก้านะคะพี่น้องวัน พฤหัสบดีค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวัน ศุกร์บ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์ทำนายโดยรวมบอกว่า เนี่ย นะคะทำนายโดยรวมบอกว่า ก่อนหน้านี้ก็ลังเลนะคะเครียดตึงเครียดลังเลสงสัยนะไม่รู้จะไปทางไหนดีเนาะอันนี้ก็คือมีหนึ่งอย่างสองอย่างให้เลือกเนี่ยอย่างนี้นะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็คือหมายถึงเรื่องการเงินละ อ่ะอย่างนี้ก็คือเรื่องการเงินละนะคะ ความหมายก็คือ มีความรู้สึกว่า จะต้องใช้เงินนะไม่รู้ใช้ทางไหนก่อนดีเอ้านะนะคะถ้าเป็นแบบนี้นี่พี่น้องวันศุกร์อะมีความรู้สึกว่าคิดถูกนะ อ่ะพยายามประหยัดอดออมนะเอากระแสเงินสดนั้นไว้กับตัวเองให้มากที่สุดเนาะอย่างนี้ถ้ามีในลักษณะของการที่จะลงทุนทำอะไรนะป้าหมออยากจะบอกว่าให้รอก่อนเหมือนไพ่ที่แนะนำนะนะคะพี่น้องค่ะนะรอโอกาสรอจังหวะให้ดีกว่านี้หรือรอเงินทุนนะรอการเงินรอเรื่องโควิด รอสถานการณ์เนี่ยมันคลี่คลายก่อนแล้วเราถึงจะต้องลงทุนนะคะพี่น้องนะนะอย่าใจร้อนไม่งั้นเราจะผิดพลาดนะคะอันนี้ทักเรื่องเดียวค่ะพี่น้องคะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะ อ่าในวันพรุ่งนี้นะคะก็ไม่มีอะไรนะก็มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดอยู่กับบ้านกับช่องนี่ก็ระวังคำพูดหน่อยนี่อย่างนี้นะคำพูดที่พูดนะคะ กับสามีภรรยาเนี่ยต้องรักษาน้ำใจกันอย่างนี้นะเขาเรียกว่าทะเลาะกันแล้วใช้คำพูดห้ามหั่นกันนะคะหั่นกันอย่างนี้นะแล้วก็ ถามว่าไร้สาระไหมไร้สาระนะถ้าเป็นแบบนี้นะคะพี่น้องคะนะเกี่ยวกับเรื่องคำพูดเป็นหลักค่ะอ่ะโอเคมาดูเลขนำโชคค่ะสองสี่แล้วก็เก้าหนึ่งเนาะสองสี่เก้าหนึ่งนะคะพี่น้องวันศุกร์ค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะพี่น้องค่ะเนาะพี่น้องวันเสาร์ว่ายังไงคะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้นเอ เครียด เรื่องอะไรไม่รู้อะเรื่องหนี้สินเรื่องของการงานเรื่องของบริวารเรื่องของคนรัก เนี่ยอย่างนี้แล้วก็สุขภาพไม่ดีด้วยนะก่อนหน้านี้นะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ถึงเวลาที่จะต้องพักผ่อนอยู่กับที่อยู่กับบ้านบ้างนะคะอ่าอันนี้ก็คือหมายความว่า ให้นิ่งนอนนิ่งเหมือนพระพุทธรูปซะบ้างนะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะทำงานหนักๆนะลุยๆนะคะอ่าฉะนั้นในวันพรุ่งนี้อยากจะให้พักผ่อน นะคะ อยากจะให้พักผ่อนนะคะอ่าอย่างนี้เลยนะแล้วก็คิดว่าน่าจะอยู่บ้านอยู่ช่องอะนะคะพี่น้องค่ะนะแต่พี่น้องวันเสาร์อะมีบริวารนะคะคนรักคนในครอบครัวบุตรหลานนะ สามีภรรยาเนี่ยนะให้ความช่วยเหลือ นะคะ ให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำนะคะ ให้สิ่งดีๆเนี่ยคนในครอบครัวเนี่ยนะคะ ช่วยเหลือพี่น้องวันเสาร์เป็นอย่างดีนะคะ อบอุ่น ฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาบอกว่าพี่น้องวันเสาร์เนี่ยเจออะไรมามากมายก่ายกองเนาะแต่โชคดีที่มีบริวารในส่วนของครอบครัว ยังคงที่จะเข้าข้างและก็ต้อนรับพี่น้องอยู่เสมอนั่นเองค่ะ พี่น้องวันเสาร์เนาะค่ะค่ะโอเคเนาะคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรนะ และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะทักดีมากค่ะ <laughs> พี่น้องวันเสาร์เนาะมีคนช่วยเหลือเรื่องเงิน มีเครดิตนะคะ มีเงินทุน มีนายทุนนะคะ ให้การสนับสนุน support พี่น้องวันเสาร์เป็นอย่างดีนะคะอ่าโดยเฉพาะนะคะ ถ้าในลักษณะของนายทุนอ่าร่วมทุนมีผู้ร่วมทุนร่วมหุ้นอย่างนี้นะคะนี่ฉะนั้นในไพ่เศรษฐีขึ้นนั้นพี่น้องวันเสาร์คิดว่าน่าจะโอเคเนาะนี่เศรษฐีขึ้นแล้วนะคะ เศรษฐีขึ้นแล้วนะคะ พี่น้องวันเสาร์นะฉะนั้นไม่ร้องเลยนะคะ <laughs> นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะอ่าโอเค มาดูเลขนำโชคกันหนึ่งห้าแล้วก็สี่สี่นะคะหนึ่งห้าแล้วก็สี่สี่ค่ะ พี่น้องวันเสาร์ค่ะค่ะ อืมฉะนั้นป้าหมอขออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะ กินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ